ค่ะ ปั้นหุ่นสวยโดยไม่อดอาหาร 30 วัน ให้ทำแบบนี้นะคะ ทานโปรตีนค่ะ ให้ทานโปรตีนทุกวันนะคะ ตามน้ำหนักตัว เช้า 2 ช้อน เช็คทาน แล้วก็ตอนเย็นอีก 2 ช้อนนะคะ เราปั้นหุ่นสวยโดยไม่ต้องอดอาหาร เราสามารถทานอาหารได้เลย อาหารที่ทานก็ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ว่าเราจะต้องกำหนดอาหารนิดนึง อย่าทานจำพวกแป้ง เพราะว่าโปรตีนเนี่ยเขาจะไปสลายไปย่อยต่างๆ เผาผลาญ จะช่วยเราร่างกายเราเผาผลาญ แต่ว่าถ้าเราทานจำพวกแป้งเนี่ย แป้งมันจะสกัดกั้นพวกโปรตีน กั้นไม่ให้เราไปเผาผลาญอาหารได้ บางคนบอก เอ๊ะ ทำไมทานโปรตีนแล้วยังอ้วนอยู่เลยทำไมไม่ผอมสักที เพราะว่าเราไปทานอาหารประเภทแป้งเยอะเกินไป ให้ปรับเปลี่ยนมาเป็นประเภทผักนะ ประเภทผักเป็นประเภทเนื้อสัตว์ แล้วก็ประเภทผลไม้ อย่าใช้แป้ง อย่าไปทานเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย ลดจำนวนแป้งลง แล้วเราก็จะมีหุ่นดี ทานอย่างนี้ 30 วันนะ 30 วัน แต่ว่าในระหว่างวันนะคะ เช้าทานโปรตีน แล้วก็ทานอาหารโดยที่ไม่ต้องอด แล้วก็ช่วงระหว่างวันก็ออกกำลังกาย อาจจะขึ้นบนไอ้ลานวิ่งลู่วิ่งนะคะ ออกกำลังกายให้นานสัก 30 นาทีขึ้นไปนะคะ เราก็กลางวันก็ทานอาหารตามปกติ แต่เราเว้นประเภทแป้ง งดเว้นแป้ง คืออย่าทานเยอะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้เขาจะเป็นประเภทที่บล็อกอะ บล็อกไม่ให้โปรตีนเนี่ยจะ burn เผาผลาญไขมัน เพราะนั้นเราจะต้องหยุดนะ พวกเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นขนมจีนต่างๆ เราต้องหยุดมาทานผลไม้ มาทานไก่เป็นตัวๆยังได้เลย ทานไก่เยอะๆยังได้เลย ทานเนื้อสัตว์ทานอะไรได้เลย เราก็จะมีหุ่นที่สวยโดยไม่ต้องอดอาหาร ทำแบบนี้ 30 วัน แล้วช่วงบ่ายๆเราก็ออกกำลังกายนะ วันหนึ่งออกกำลังกายเช้าและบ่ายนะ เช้าและบ่าย เราก็ทานอาหารประเภทผักประเภทเนื้อสัตว์เยอะๆ แป้งงด งดได้ดี แล้วก็ข้าวก็สักทัพพีหนึ่ง เราไม่ได้อดอาหารนะ แต่ข้าวนิดเดียวนะคะ เราก็จะมีหุ่นสวย ลองทำดู บางทีบางวันก็ทานแอปเปิลนะ แอปเปิลฝรั่งอะไรเงี้ย แอปเปิลก็เยอะๆ ทานไป ทานอาหารไป หรือทานผักสลัดอะไรอย่างเงี้ย ทำแบบนี้ไป 30 วันนะ โดยเอาโปรตีนเป็นหลัก เช้าโปรตีน 2 ช้อนนะคะ เย็นเช็คโปรตีน 2 ช้อน แล้วก็ออกกำลังกายในระหว่างวัน แล้วก็ทานอาหารงดพวกแป้งค่ะ ถ้าทำแบบนี้ 30 วันท่านหุ่นสวยแน่นอนนะคะ ใครที่เห็นว่ามีประโยชน์ เขียนว่ามีประโยชน์ สำหรับวันนี้อาจารย์นัน มาสเตอร์ NLP เขากล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ